สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจา ทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของชาติพันธุ์ นะที่จะมาคุยกันนะครับ อันเนื่องมาจากการสู้รบในประเทศเมียนมา หรือในประเทศพม่าในขณะนี้ ยังมีการสู้รบกันอย่างดุเดือดในหลายๆด้าน นะครับ ซึ่ง ก็พยายามที่จะ ต่อสู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะกองทัพตัดมันดอ ของมินองไล ก็พยายามที่จะ <coughs> ยึดพื้นที่คืน พยายามที่จะปกป้องตัวเอง แต่นานวันเข้าเนี่ยนะฮะมันเกิดความเสียหายอย่างหนักนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ทหารพม่ามีศัตรูรอบด้าน โดนโจมตีทุกวัน ตายวันละหลายร้อยคนจาก จนทหารเกิดอาการท้ออย่างหนัก และหนีการสู้รบทุกวันนะ มีรายงานข่าวบอกว่า จากการที่มีการนำเสนอข่าวกันทั่วๆไป ในหลายสำนักบอกว่า จะมีกองกำลังพลสามกองพลนะ ที่จะบุกเข้ายึดเมียวดี แล้วก็มีการจัดกำลังเพื่อที่จะออกมาทำการสู้รบนั้นเนี่ยนะ อันเนื่องมาจากว่าจะเอากองกำลังจาก ในปีดอมอละแมงแล้วก็ทาง รัชฉานก็คือทางเชียงตุง นะกองทัพภาคสามของเชียงตุง นะที่จะออกมาต่อสู้เนี่ยนะครับ เขาก็เลยถามมาว่าจะหาคนที่ไหนมาต่อสู้กับ knu หาคนที่ไหนมา เพราะที่ทุ่มเข้ามาก็ เอามาจากคุกก็ยังไม่สามารถที่จะบุกได้ตามที่หวัง อันเนื่องมาจากทหารจาก เชียงตุงเนี่ย ก็คอยป้องกันนะกองกำลังว้านะในขณะนี้ก็ยังไม่ไว้วางใจว่า วันใดวันหนึ่งว้าจะบุกบุกยึด เชียงตุงเพื่อเป้าหมายท่าขี้เหล็กหรือเปล่า และก็ต้องระวังทางอีกหลายๆด้าน ที่จะถูกกองพันธมิตรนะบุกเข้ามาโจมตีนะครับ ดังนั้นการที่พยายามที่จะบุกเข้ามาในเมียวดี นะ ก็มีการซุ่มโจมตีของ พี ดี เอฟ ใกล้หมู่บ้านโมยวา และพื้นที่ ที่ ขยายการสู้รบอย่างหนัก รอบด้านหลายพื้นที่ทำให้พม่าในวันนี้ ขาดแคลน ทหารที่จะมาเข้าร่วมในการสู้รบ จนต้องเกณฑ์เอานักโทษในเรือนจำออกมา ส่งไปรบในแนวหน้าแทนทหารที่ร่อยหรอลง และยังมีการเกณฑ์ทหารด้วยการบุกจับตามบ้านเรือนของประชาชน จนเกิดความโกลาหล และหนีไปประเทศอื่นๆแม้แต่ในประเทศไทย เนื่องจากทหารไม่พอรบ และส่วนใหญ่เมื่อส่งออกแนวหน้าก็จะถูกโจมตีบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะว่ายังไม่มีความชำนาญเพียงพอนั่นเอง ในส่วนของพื้นที่เมียวดีนั้นเป็นการเดินงานแบบ เกมซ้อนเกมของ KNU ไม่ใช่การเสียพื้นที่คืนให้พม่า หรือมองชิตตู แต่เป็นเกมที่ทาง KNU และพันธมิตรเขาวางไว้ เพราะหากเวลานี้ทางกลุ่มต่อต้านเข้ามาปกครองในเมืองเต็มรูปแบบ ก็จะถูกโจมตีทางอากาศ ก็จะเสียเปรียบจึงอ่อยให้ทางกลุ่มชิตตูนะรักษาเมืองเพื่อล่อเป้า พม่าส่วนน้อยบางส่วนเข้ามาแล้วจะปิดประตูตีแมวเลยทีเดียว เพราะเวลานี้พม่าเองก็ไม่ไว้ใจ นะในกลุ่มของมองชิตตูเช่นเดียวกัน และก็มีกระแสข่าววงในบอกว่า จะมีการ เด็ดหัว มองชิตตู จากมินองไลน์เหมือนกัน นอกจากนี้นะฮะกลุ่มมองชิตตูเองนะฮะ ก็ถูกทางการอเมริกา จ้องที่จะเด็ดหัวไล่ตั้งแต่มองชิตตูและสมุนรวมแล้วจำนวนสิบคน พม่าเองก็จ้องที่กำจัดดังที่บอกไปแล้วนะครับ ในส่วนของกองกำลังกอบกู้รัฐฉาน โดยการโดยการนำของท่านพลเอกเจ้ายอดศึก ก็ซุ่มฝึกกองกำลังของตนเพิ่มอีกจำนวนมาก และเริ่มออกมาเคลื่อนไหวพร้อมประกาศว่า พม่า อย่าหาเรื่องเข้ามาโจมตีไทยใหญ่ในเขตพื้นที่รัฐฉาน โดยเด็ดขาด หากไม่เชื่องานนี้ก็จะต้องมีการเปิดยุทธการเอาคืนอย่างหนักหน่วงเช่นกัน เพราะมีการเคลื่อนกำลังพลเตรียมความพร้อมประจำทุกแนวรบแล้วนะเพื่อป้องกันการตระบัดสัตย์ของ รัฐบาลทหารพม่า ที่เคย ดำเนินการอย่างนี้เป็นประจำ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงเห็นว่า พม่าโดยมินอองไลน์จะพยายามส่งทหารออกมาเปิดศึกด้านใดก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ เพราะขาดทั้งกำลังพลเสบียง และชาวบ้านที่จะมาสนับสนุนเพราะพม่าเข่นฆ่าประชาชนทุกวัน แม้แต่เวลานี้ ไม่ว่าที่เมียวดีหรือที่ใดก็ตาม ทางกองทัพตัดมาดอ ได้มีการใช้เครื่องบินและกองกำลัง นะถล่ม ประชาชน บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงไม่มีกำลังที่จะไปหนุน ไม่มีเสบียงที่จะส่งให้ ทำให้กองทัพของมินอองไลน์เริ่มอ่อนแอ และการที่ทางกะเหรี่ยง KNU และกลุ่มพันธมิตรปิดเส้นทางขนส่งนะ เข้า เนปิดอร์ นี่คือปัญหาใหญ่ และนี่คือความพยายามที่จะสร้างกระแสว่า พม่ากำลังโหมโจมตีเพื่อยึดคืนเมียวดี เพราะฉะนั้น เรื่องราวข่าวต่างๆเหล่านี้นะฮะ จึงปรากฏดังที่เราได้รู้ได้เห็นกันแต่เบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆแล้วงานนี้เรียกว่าเกมซ้อนเกมครับ